สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมมังงะทั้งกลุ่มนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม All Star กันนะครับ ก็สร้าง ID ใหม่แล้วเล่นเลยนะครับ แต่ว่าพอสร้าง ID ใหม่ขึ้นมาทำไมถึงมีตัวละครเนี้ย ก็ไม่เชิงสร้างหรอกนะ ผมมีรหัสล็อกอินเอาไว้อยู่แล้ว เป็นรหัส Roblox ก็แต่มันก็ไม่ได้เล่น All Star นะ งั้นเราไปลง story เลยดีกว่า อ้าวเน็ต เดี๋ยวขอรีเน็ตก่อนนะ พอรีเน็ตเสร็จผมก็กลับมา แล้วก็มาอยู่หน้านี้เฉย มันให้สุ่มตัวละครนะครับ ตัวแรกเราได้นารูโตะนะ เขาเปลี่ยนชื่อเป็นซารุโตะ น่าจะลบลิขสิทธิ์แหละ ตัวต่อมาก็ได้โซโล ดูท่าทางเราจะสุ่มได้แค่ประมาณสามเอ๊ะสองตัว ใช่ใช่งั้นก็มาใส่ตัวแล้วก็ไปลง story กันเลยนะครับ และแล้วตอนนี้ก็อยู่ในโหมด story แล้วนะครับ ก็มันให้วางตัวละครไปตรงจุดสีเขียวนะครับ แล้วก็แค่วางไป แล้วตัวละครก็จะโจมตีพวกศัตรูที่ออกมาจากยานนะครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็อัปเกรดตัวละครเพื่อเพิ่ม damage แล้วก็ระยะทางด้วย ก็แล้วแต่ตัวนะว่ามันจะเพิ่มอะไรให้ โอเค งั้นก็เรามาอัพก่อนเลยอ่ะ เอฟเฟกก็สวยงามมากเลยนะครับ แต่ว่าเงินมันไม่พอนะ ทุกคนจะเห็นเงินอยู่ด้านล่างใช่ไหม เราเลยไม่สามารถอัพพวกตัวละครที่เราเอาลงไปนะ ต้องฟาร์มให้ได้เงินเยอะๆก่อน เกมนี้ผมก็ไปหาข้อมูลแล้วก็ไปลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็งั้นเดี๋ยวจะรีคลิปให้คูณ2แล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อ และตอนนี้ก็ตัวละครอย่างเช่นโซโล ตีอย่างเมามันเลยนะ ใช้วิชาดาบ แบบคลื่นอ่ะ คล้ายๆคลื่น โอเค งั้นก็วางตัวต่อไป วางตัวนารุโตะดีกว่า โอเค เดี๋ยวปรับภาพ <laughs> ก็วางตัวไปมาอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อัพตัวละครใช้คูณ2ไป รอบๆของแบบนี้ก็ค่อนข้างสวยดีนะ แม่น้ำสีเขียว แล้วก็นี่ก็จบแล้วนะครับ แล้วเราก็ลงต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ลงตัวนารูโตะกับอีกตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แล้วผมก็พยายามอัพนารูโตะดูดิ มีออร่าสีแดงๆ ก็ได้เป็น skill เป็นพลังของจิ้งจอกเก้าหางนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพนารูโตะตันแล้วนะครับ แล้วก็มีหางงอกออกมาด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็น2หาง หรือไม่ก็3หางนี่แหละ แล้วก็ผมก็กด return ออกมานะครับ เพื่อจะไปหาสุ่มตัวละคร เพื่อว่าจะได้ตัวละครเก่งๆออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารับพวกของพวกอะไรก่อนนะ ผู้เล่นใหม่ก็สามารถดูได้นะครับ ผมกดไปตรงที่กล่องของขวัญนะครับ แล้วมันก็จะเด้งหน้านี้ออกมา แต่มันจะเป็นหน้าดำๆนะพอดีโทรศัพท์มันแหลก มันก็เลยจะเป็นจอ เป็นโปร่งใส ก็เข้าใจกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะมารับเพชรรับนู่นรับนี่ ทุกคนเห็น Star Pass ไหมครับ มันสามารถได้ตัวละครเบจิต้านะครับ ผมไปดูมาแล้ว และแล้วเราก็มาอยู่ตรงหน้าตู้สุ่มเลยนะครับ ก็ได้มา 150 Stardust นะครับ สุ่มดูก่อนว่าจะได้ของดีหรือว่าอะไร งั้นก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะได้เกลือหรือว่าดี ตู้สุ่มที่ผมเลือกผมจะสุ่มตัว rate ของคิริโตะนะครับ กับแฮงค็อก ก็เห็นคนเล่นบ่อยนะ ถ้าได้คูลเลอร์มาก็ดีเหมือนกัน สุ่มครั้งแรกด้วย Stardust มันจะเป็นยังไงนะ มาดูกัน โอเค ลัฟฟี่ ริวโก แล้วก็อะไรอะ จำชื่อเรื่องไม่ได้ โอเค ไปเรื่อยๆเลยนะเอ้ย เมื่อกี้ได้อะไรนะ กระทิงดำด้วยนี่ จำชื่อมันไม่ได้ ยามิ ยามิ ใช่ ก็งั้นเอายามิลงเลย โอเค ปรับเอาตัวออกนิดหน่อยนะ โอเค สุ่มไปอีกรอบ เอ้ย ก็ตอนที่ผมสุ่มอะแหลกมากเลยนะครับทุกคน มัน ค้างเลยล่ะ <laughs> ก็มีบ้างแหละโทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ ดูดิว่าเราจะได้ตัวอย่าง เฮ้ย ตัวเมื่อกี้ดีไหมครับ ตัวเมื่อกี้จำชื่อไม่ได้ โอ้โห ได้2ตัวเลยนะ 5 ดาว สุ่มครั้งที่2 เมื่อกี้เจนอสนี่ ทรงผมอะ ก็โอเค งั้นก็อีกรอบนึง ประมาณรวมๆก็ไม่เกลือนะครับ ก็พอมีตัวเล่นได้นะครับ ก็ไอ้2ตัวที่5ดาวเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ ถ้าใครบอกว่าดี หรือว่าไม่ดีก็บอกด้วยนะครับ เนี่ย2ตัวเนี่ยที่ผมใช้เล่นอยู่นะครับ และเราก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ skill ตัวละครมันก็ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ไอตัวผมสีอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ไอตัวที่เราได้ตัวแรกอ่ะ ก็ดี ตัวที่2ก็ดี ใช่ ดีทั้งคู่เลย 5 ดาวนะ ที่ผมเล่นมาตอนนี้มันก็ใช้ skill ไปรัวๆเลยนะครับ มันเกมนี้จะมีธาตุด้วยนะครับ ธาตุก็ จำไม่ได้เหมือนกันว่าธาตุมีธาตุอะไรบ้าง จะมีธาตุคล้ายๆเกมอื่นเลยนะครับ งั้นก็ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อกี้ก็จบด่านของดราก้อนบอลแล้วนะ แล้วนี่เรามาอยู่ในนี่ เอ้ย อย่าบอกนะว่า โอเค นารูโตะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวฉันจะเป็น โฮคาเงะให้ได้เลย ผมลงแบบนี้แบบ EX นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายชิวๆเลยครับ เพราะว่าผมมี2ตัวละครนี้ครับ งั้นตัดภาพไปที่ ตอนที่ผมฟาร์มได้เวลสูงๆ หรือว่าผ่านด่านนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล 19 แล้วนะครับ ผมลงแบบ EX เวลมันก็เลยเพิ่มทีละ2ทีละ3นะครับ แต่เลเวลยิ่งสูงมันก็ยิ่งเพิ่มให้น้อยนะ แต่ก็ยังเพิ่มทีละ2อยู่นะ ตอนนี้ผมก็ใช้คูณ2แล้วก็ใช้ตัวละคร2ตัวครับ ใช่ ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็วางเพิ่มอีกตัวหนึ่งเผื่อว่าไม่รอด มันจะมีตัวละครอยู่ 2-3ประเภทนะครับหนึ่งเลยจะเป็นตัวที่วิ่งออกมาเนี่ย ก็คือเราต้องอัพ skill ตัวละครเราให้ครบ2ครั้ง ไม่งั้นมันจะตุ้มแตกครับ เพราะว่ามันจะไม่ตี ถ้าตัวละครครบ2ถ้าเราอัพตัวละครที่เราวางไปนะ ถึง2ครั้งมันก็จะตีให้ตามจำนวน มันก็จะมีสอนคนอื่นสอนอยู่นะ โอเคงั้นเรา replay เลยนะครับ ก็งงๆที่ตัวเองพูดเหมือนกันนะ ก็ทุกคนก็สามารถไปดูคนอื่นสอนได้นะครับ และแล้วเราก็ replay เอาใหม่จนได้นะครับ ตอนนี้ก็เราจะไม่พลาดเหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมจะอัพให้ครบ2ครั้งก่อนแล้วค่อยเอาตัวละครอื่นลงนะครับ ก็มาดูกันว่าจะรอด หรือว่าไม่รอด ก็พิมพ์คอมเมนต์มาเลย โอเค งั้นมาดูกัน แต่ว่าดูสักกี่รอบไอตัวละครที่ผมวางไปอะที่อยู่บนบ่า มันก็ดีจริงๆนะ skill มันเท่อะเอฟเฟกต์อลังการอยู่ เอาเรื่องเลยล่ะครับ ก็ใครบอกว่ามันดีหรือว่าบอกด้วยนะครับว่ามันชื่ออะไร เพราะผมก็ไม่ได้ดูดราก้อนบอลแบบเจาะลึกสักเท่าไหร่ ก็ดูแบบ spoil ผ่านๆอะไรสักแบบนี้มากกว่านะครับ ดูก็ไม่เคยจำชื่อตัวละครนะ ถ้าไม่ชอบ <laughs> ตามนั้นเลยครับ ตอนนี้ก็ลงไปเรื่อยๆ แต่ดูท่าทางแล้วผมเอาตัวละครแค่2ตัว ลงไปนี่ก็ชิวๆเลยนะครับ นี่ก็ลงแบบ EX นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงคลื่นที่ 15 แล้วนะครับ เรียบร้อยจบแล้วนะครับ ก็ได้มา 3 ตัวละครนะ ไม่รู้ตัวอะไร น่าจะเอาไว้อัปเกรดนะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ด่านทะเลทรายแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับ จริงๆไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไร น่าจะไม่เคยดูนะ ผมไม่เคยดู เราก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ งั้นก็ตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จ หรือว่าผมไปสุ่มตัวละครออกไปอะไรแบบนี้นะครับ และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ไหนเนี่ย ใช่ครับ ผมมาอยู่ที่ map ของบลีชเทพมรณะนะครับ ก็ map เขาก็ทำออกมาดีอยู่นะภาพสีอ่ะ ใช่ ในเรื่องนี้ก็อิจิโกะ หัว สีส้มนะครับ ก็ตัวประกอบเลยล่ะ <laughs> ก็เห็นเขาล้อกันแบบนี้ งั้นก็ไปดูกันเลยว่าเราจะผ่านหรือเปล่าด่านนี้ และแล้วตัวแอร์มันก็ออกมานะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่า ด่านเนี้ยมันมีตัวแอร์ด้วยนะครับ ไม่รู้จริงๆ ผมก็เลยเอาเจนอสยิงไป แต่ว่า damage น้อยมาก งั้นก็เอาอุซปไป ก็ ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ ก็ไม่คาดคิดไว้ว่ามันจะมีแอร์ตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมลงแบบ EX นะครับ ก็ดูดิว่าเราจะผ่านหรือเปล่าด่านนี้ จะรอดไหม เฮ้ยยิงดิยิง โอเค อัพ โอเค เอ้ย ผ่านไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอเค เลือดยังเหลืออยู่ งั้นจัดตัวข้างหน้าก่อนนะครับ ไม่งั้นตายแน่ เลือดบ้านยังอยู่นะครับ ยังไหว โอเค ไหวอยู่ ไหวอยู่ มากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ โอ้โห เอ้ย ไหว ไหว ยังพอไหวอยู่ ตอนนี้บ้านผมมีก่อสร้างนะครับ ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ แต่สุดท้ายเราก็ผ่านด่านนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับ ก็เราจะมาใส่โค้ดใส่อะไรนะ เพื่อจะได้ Stardust นะครับ โอเค ตอนนี้ผมเลเวล 21 นะครับ โอ้ย lag มากเลยเนี่ย ตอนนี้เลย โคตร lag เลย จะบอกให้ ก็ เดี๋ยวตัวละครยังไม่อัพเลย มันยังไม่ดาวน์โหลด แบบภาพมันค่อนข้างจะเป็นสีขาว โอเค งั้นเราก็มารับ Star Pass กันนะครับ ใช่หรือเปล่า เขาเรียกแบบนี้หรือเปล่า <laughs> โอเค ได้ เบจิต้า แล้วก็ได้พวกของเหรียญ พวกอะไรแบบนี้ ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ทำเป็นวันเลยนะครับ ไม่เชิงเป็นวันนะ ผมทำแค่อัดสักแค่ประมาณ 5 ชั่วโมงเองนะ แต่ที่เหลือผมหลับครับ เลยเสียเวลาตอนที่ผมนอนนั่นแหละ หลับไปเกือบ 7 ชั่วโมงเลย ตอนกลางคืนไม่นอนนะครับทุกคน เผลอหลับจนได้เลยล่ะ ตอนนี้เราก็รับไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ทุกคน สวยแล้วล่ะครับ ไฟล์ที่ผมอัดคลิปเอาไว้นะ่ะ มันดันหายนะครับ หายช่วงที่ผม สุ่มตัวละครได้ตัวดีๆเลยล่ะ ใช่ ได้ทั้งไม่สปอยดีกว่า รอให้ทุกคนดูคลิปหน้านะว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้าง แต่ว่าไฟล์ที่ผมทำนั้นมันหายไปนะครับ เนื่องจากผมหลับครับ ใช่ครับ พอผมหลับปั๊บผมไม่ได้กดบันทึกเอาไว้นะแบบหยุดถาวรนะครับ หยุดคลิปแบบถาวร แต่ผมหยุดแบบชั่วคราวอะไรแบบนี้ แล้วพอผ่านไป7ชั่วโมง คลิปนั้นมันก็หายไปเลยครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ ก็จะมี EP 2 นะครับ ว่าเราได้ตัวละครอะไรบ้าง แล้วจะดีหรือว่าไม่ดีทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็เซ็งมากเลยครับ ไฟล์หายไปเฉยเลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็เรื่องมังงะผมก็จะหาเวลาทำอยู่นะครับ แต่ว่ามันมีก่อสร้างมันทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นคลิปพวกเล่นเกมนี่ผมก็อัดคลิปไปแล้วค่อยเอามาพากย์ลงตอนที่เขาไม่ได้ทำกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำก่อสร้างเนี่ย ไม่รู้จะทำตอนไหนหรือว่า ไม่ได้ทำตอนไหน เพราะว่าทำปั๊บโอ้โหเนี่ยเจาะสว่านเสียงดังมากเลยนะครับ ก็เป็นงานของเขานะครับ เราก็ว่าเขาไม่ได้ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ EP 2 ต้องมาแล้วล่ะ